สดชื่นสถานพื้นที่ที่กทมจัดให้เป็นสถานที่โอบกอดและให้โอกาสสำหรับคนไร้บ้าน อยากรู้ว่าจะสดชื่นแค่ไหน มาดูให้เคลียร์ครับ ที่นี่คือสถานที่ที่ทำให้ชีวิตของคนไร้บ้านสดชื่นทั้งกายและใจ พิกัดใต้สะพานปิ่นเกล้าเขตพระนคร มีห้องสุขาห้องอาบน้ำแยกชายหญิง ไว้สำหรับอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย มีจุดบริการให้ซักอบผ้า ให้พี่ๆได้ใส่เสื้อหอมหอม นอกจากนี้นะครับยังมีบริการสุขภาพ คัดกรองสุขภาพเบื้องต้น จัดทำบัตรประชาชน การรับสมัครและการจัดหางาน โดยกรุงเทพมหานคร ร่วมกับกระทรวงแรงงาน ไม่ใช่แค่เรื่องงาน ที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยแนะนำเรื่องเอกสาร สิทธิ์ต่างๆ และหาทางกลับสู่สังคมอีกด้วยนะ โดยบริการเหล่านี้จะมีทุกศุกร์สิ้นเดือน ส่วนบริการห้องน้ำซักผ้า มีทุกวัน อยากให้เราพาไปดูโครงการดีๆแบบนี้อีก คอมเมนต์มา แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวพาไปดูครับ